สวัสดีเพื่อนๆชาว Pokémon GO ทุกคนนะครับลูเกียชาโดจะกลับมาให้ทุกคนได้เจอกันในอีกครั้งในการตีบอส5ดาวชาโดตั้งแต่วันเสาร์ที่ 10 ถึงวันอาทิตย์ที่ 11 สิงหาคมนี้นะครับ โดยระหว่างนี้ซุยคุนชาโดก็จะไม่ขึ้นยิมด้วยนะครับ ดังนั้นใครที่ยังไม่มีลูเกียชาโดเนี่ยต้องรีบไปจัดแล้วนะครับ โดยลูเกียชาโดนะครับเป็นโปเกมอนดำน้ำเป็นโปเกมอนในตำนาน ประเภทพลังจิตบิน ลูเกียถูกกล่าวขานว่าเป็นผู้พิทักษ์แห่งท้องทะเล และมันมักจะปรากฏตัวในคืนที่เกิดพายุใหญ่ นอกจากนี้ลูเกียยังมีพลังที่แข็งแกร่งมาก มันสามารถกระพือปีกเพียงเบาๆ ก็สามารถทำให้บ้านปลิวได้เลย โดยพลังที่มหาศาลขนาดนี้ ลูเกียจึงมักหลบอยู่ในใต้ท้องทะเลลึกเงียบๆ โดยไม่ให้ใครพบเห็นครับ โดยในการตีบอสลูเกียชาโดนะครับ เพื่อนๆจะต้องใช้ท่าโจมตี ประเภทไฟฟ้า น้ำแข็ง หิน ผี แล้วก็ความมืดนะครับ เรียกได้ว่า 5 ธาตุกันเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่า 5 ธาตุนี้นะครับเป็นจุดอ่อนของน้องนั่นเองนะครับ นอกจากนี้อย่าลืมเตรียมหินชำระล้าง ไว้เพื่อโยนให้น้องสงบลงเมื่อน้องอาละวาดด้วยนะครับ และควรมีเพื่อนร่วมทีมประมาณ 6-8 คน แล้วก็อย่าลืมเปิดปาร์ตี้เพื่อช่วยกันจัดการน้องให้เร็วยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับ CP 4 ดาวของเจ้าลูเกียชาโดนะครับ จะอยู่ที่ 2115 นะครับ และถ้าได้ boost สภาพอากาศลมแรง CP จะสูงถึง 2645 เลยทีเดียวนะครับ เพื่อนๆ ที่ได้ตัวที่ถูกใจแล้วก็อย่าลืมใช้ TM ท่าชาร์จ เปลี่ยนท่าระเบิดอารมณ์ออกไปด้วยนะครับ หมดเขตเพียงแค่วันที่ 12 สิงหาคมนี้เท่านั้นนะครับ และอย่าลืมชาโดตัวอื่นก็เปลี่ยนออกได้เหมือนกันนะครับ ดังนั้นนะครับ อย่าลืมไปช่วยเจ้าลูเกียชาโดจากทีม Go Rocket กันนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีกับการตีบอสลูเกียชาโดและได้ shiny 4ดาวของทุกคนเลยนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ